สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับครูเที่ยงนะครับใน วันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับ29 ตุลาคมเนาะวันนี้ สิรีวิวนะครับคีย์บอร์ด Pastel Siamkey1 นะครับเครื่องนี้ที่ส่งไปที่คุณแม่ละมุนนะครับผม คุณยายละมุนอยู่ที่ คำตะกร้านะครับสกลนครนะครับผมวันนี้คุณยายเพิ่นมักเล่นดนตรีนะครับผม คุณยายละมุนที่เพิ่นโทรมาหาครูเที่ยงเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่ง YouTube นะครับช่องครูเที่ยง นะเพิ่นเล่นคีย์บอร์ดเครื่องน้อยๆบัดนี้คีย์บอร์ดมันกะสิ ใส่บ่ได้เนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า อยากได้ Pastel นะครับมื้อนี้เพิ่นสั่งเข้ามานะครับครูเที่ยงก็สิรีวิวก่อนเอาไปส่งนะครับเพิ่นว่า รีวิวลง YouTube ให้คุณแม่ในเด้อเพิ่นว่านะครับผมเบอร์นี้นะครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 เบอร์ครูเที่ยง ครับหรืออยากได้เป็น มือ2นะครับหรือมือหนึ่งก็ พอมีนะครับหลายๆโตนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิรีวิวตัวนี้ก่อน มาเบิ่งเขาเลยครับแกะกล่องนะครับคลิปนี้ นะครับคุณแม่เพิ่นจะได้ของแถมคือหนังสือโน้ตนะครับเมื่อกี้แล้วก็ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผมและขาตั้งนะครับพร้อมขาตั้ง stand วางโน้ตนะครับผม stand วางโน้ต นะครับแล้วก็อะแดปเตอร์นะครับผมมีอะแดปเตอร์มี เป็นสายแจ็คนะครับสาย เขาเอ่นว่าสาย USB เนาะ นะครับนี่ครับ อะแดปเตอร์นะครับผมเดี๋ยวเช็คให้นะครับ เช็คก่อนส่งเพื่อป้องกันปัญหาคือบางครั้งอาจสิ ย่านว่าไปถึงมือ ลูกค้าแล้วใส่บ่ได้ประมาณนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ได้คือสาย USB นะครับสาย USB เดี๋ยวออกจากห่อครับ สำหรับคีย์บอร์ด Pastel นะครับหลายๆท่าน ตามเข้ามานะครับมีจังหวะหมอลำบอ นะครับมีเสียงแซมได้บอนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็น รุ่น สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผู้ที่ยังงบบ่หลายนะครับมีจังหวะหมอลำในตัวนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับที่สำคัญคือเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ขนาดนี้ซ้ำกันนะครับนี่เปรียบเทียบกันกับตัว ข้างบนจะเป็น Yamaha 453 นะครับนี่ครับขนาดซ้ำกันนะครับนี่เปรียบเทียบกันเลยครับ เห็นป่ะครับขนาดซ้ำกันนะครับ กับตัว 453 คือขนาดเท่ากันเลย ต่างกันก็คือ รายละเอียดเนาะลูกเล่นนะครับ เครื่องดนตรี เกือบทุกชิ้นนะครับราคาก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพจะขึ้นอยู่กับราคานำนะครับ ถ้าตัวใดราคา สูงนะครับคุณภาพก็จะดีไปนำนะครับเสียงก็สิ ชัดเจนไปนำนะครับ หรือบางท่านบอกว่าไปซื้อมานะครับตาม ตลาดตามอิหยังนะครับหน้าตาคือกันกับ พาเทลตัวนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นว่ามาเปิดอยู่บ้านเราคือ บ่มีจังหวะหมอลำบ่มีเสียงออร์แกนบ่มีเสียงแคนเสียงหยังสินะครับมันอาจสิ มันคือกันกับจริงนะครับแต่ว่าลูกเล่นข้างในนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเสียบอะแดปเตอร์นะครับ คุณเรียกเสียบอะแดปเตอร์แล้วครับปิด volume ก่อนนะครับปิด volume เช็คสวิตช์นะครับก่อนที่เสียบนะครับ นะครับข้างหลังสิมี สกรีนนะครับยี่ห้อ Pastel นะครับอันนี้เสียบอะแดปเตอร์ตรงนี้ นะครับ ฝั่งหนึ่ง เสียบเพื่อใช้เป็นแจ็คอันนี้นะครับ แจ็ค RCA หรือว่าแจ็ค CD เฮานะครับเนี่ยเข้าตรงนี้ นะ เมื่อใส่แจ็คตัวนี้นะครับลำโพงเครื่องกับแจ็คที่ดังปกตินะครับเด้อ แจ็คตัวนี้สมมุติว่าเฮาต่อใส่เครื่องเสียงนะครับลำโพงเครื่องลำโพงคีย์บอร์ดก็ยังดังปกตินะครับแต่ถ้าเฮาบ่อยากให้มันดังรบกวน ไทบ้านนะครับหรือบ่อยากให้รบกวนคนอื่นก็เฮาก็ใส่แจ็คน้อยตัวนี้ นะครับใช้แจ็คตัวนี้เวลาเฮาที่ สีซ่อมสีหยังนะครับใส่ได้นะครับตัวนี้ก็เปิด MP3 เปิด USB ได้เปิด micro SD card ตัวนี้ต่อเป็น MIDI เป็น USB นะครับ Type B นะครับเรียกว่า Type B ใส่หัวคือจังหัวเครื่องปิ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น sustain ต่อเปียโนได้ คุณจะเปิดเครื่องนะครับเช็คสถานะไฟวิ่งลืดๆๆบ่ให้มีไฟก็ได้เฮาก็กดนี้นะครับนี่ปิดนี่นะครับไฟอยู่ริมนะครับเฮาปิดตรงนี้นะครับเปิด นะครับเสียงอันนี้คือที่ท่านได้ยินนะครับคือเสียงที่ ครูเที่ยงต่อเขากับมิกนะครับ อันนี้คือเสียงเปียโนในเครื่องนะครับเสียงเปียโนเปิดขึ้นมาปุ๊บจะเป็นเสียงเปียโนก่อนอันดับแรก นะครับเดี๋ยวเช็คริมก่อนครับ ลำโพงดังทั้งสองข้างครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับ เป็นระบบสเตอริโอนะครับ เวลาเราอยากเล่นเปียโนอยากให้เสียงยาวๆเรากดตัวนี้นะครับ SUS นี่นะครับปุ่มตรงกลางนะครับปุ่มที่2นะครับ นะครับเสียงเปียโนก็สิมีความยาวนะครับหางก็สิยาวไปถือว่าเขากดออกปุ๊บเสียงก็สิสั่น ถ้ากดปุ๊บ เห็นไหมครับ หรือเขาสิใส่ตัวมาเสียบทั้งหลังแล้วก็เหยียบก็ได้เป็น sustain ก็เรียกว่า sustain ที่นี่มาฟังจังหวะนะครับจังหวะที่อยู่ในนี้ ปุ่มนี้ครับปุ่มสีแดงนี่สองปุ่มนี่เปิดอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ขึ้นมาคือกัน แต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการโซโล่ขึ้นมา เขาเรียกว่า intro นะครับเวลาจบก็จบตัวนี้ก็ได้กัน หรือสิจบเป็นตัวนี้ เปิดตัวนี้จบตัวนี้นี่ครับไม่ได้จบไปหวนๆนะครับขึ้นหวนๆจบหวนๆนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะแบบจบแบบมีวาดมีทรงจักหน่อย ใส่เบสตรงนี้นะครับ finger ตรงนี้ จบ นานครับแต่ถ้าจบแบบตัวนี้ จบนะจบไปเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า intro หรือ ending นะครับตัวนี้จะเป็น start stop ใส่ได้คือกัน2ปุ่มครับโซโล่ใส่ตัวนี้ฟิน1ฟิน2นะครับตัวนี้ใกล้ๆกับปุ่มสีแดงฝั่งซ้ายมือ นี่อันล่าง โซโล่ได้2แบบนะครับ อันนี้คือโบเลโรนะครับเพราะสีเหลืองเล่นโบเลโร กดตัวนี้ใส่คอร์ดมา เสียงตัวนี้ ปรับเสียงโหวต133โซโล่ หรือว่าจะเป็นเสียงแคนนะครับเปลี่ยนได้นะครับ นะครับผมอันนี้คือเสียงแคนในเครื่องนะครับมันแซมบ่ได้เด้อครับเด้อ อันนี้เสียงซอครับ นะครับตัวนี้คือถ้ามันเปิดเครื่องขึ้นมานี่สตาร์ทขึ้นมานี่เปิดเครื่องสตาร์ทเปิดกล่องมันจะเป็นโบเลโรทันทีครับเขาอยากรู้ว่าจังหวะใดเขามากดปุ่มที่2เนี่ย rhythm นี่ นะครับข้างบนนี้จะเป็น tone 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 ก็คือปรับเสียงนะครับ rhythm คือปรับจังหวะนะครับผมจำง่ายๆครับนี่โบเลโรนี่ครับ000โบเลโรเขาอยากเปลี่ยนจังหวะ เขากับบวกเข้าไปก็ได้นะครับ อันนี้ลำพูไทย นะ เปลี่ยนเสียงเข้ากับมาของเก่า เสียงแคน เปลี่ยนคีย์ อันนี้ลำพูไทยนะครับ จังหวะ นะครับผมคุณแม่คือถ้าแม่คุณแม่สิริลำพูไทยคือสมมุติว่าเปิดเครื่องมาปุ๊บคุณแม่กดโทนเลยแล้วก็บวกไป1ครั้งมันจะเป็น001นะครับลำพูไทยนะครับอันนี้ครูเที่ยงเขียนไว้เป็นภาษาไทยให้อยู่ในเล่มแล้วนะครับอยู่ในเล่มแล้ว นะครับต้องมากดตรงนี้นะครับความเร็วกับความช้ากับกดตรงนี้ครับ tempo นี่ครับนี่ TEMPO นี่ลบก็คือลดลงลดความเร็วลง นะครับ นี่ เขาอยากช้าเขาก็กดลบลงเรื่อยๆนะครับหรือกดแชร์ก็ได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแบบผู้เริ่มต้นเลยนะครับอย่างบอกว่าสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะแบบบ่ต้องไปย่านข้อมูลมาลบนะครับ <laughs> กดผิดกับเปิดเครื่องไหมนะครับปิดเปิดเครื่องไหมนะครับ ต่อไปจังหวะต่อไปคือจังหวะ บวกลองเบิ่งปุ๊บ002ลำซิ่ง โทนคุณใส่เป็น1 3 4นี่คือเสียงเอกลักษณ์ของเครื่องนี้เลยนะครับ อย่าลืมกด finger ทุกครั้งครับ ฝั่งซ้ายมือสิมี pick เบสนะครับ โยกเสียง นะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมก่อนปิดเครื่องเฮาก็ปิด volume นะครับแล้วก็ค่อยปิดเครื่องนะครับไฟหลิ่มเฮาสามารถปิดได้นะครับ กดตรงนี้นะครับ ปุ่มที่ 3 จากซ้ายมือนะครับ แถวที่2 Flash on off นี่ครับปิดปุ๊บ บ่มีหลิ่มแล้วนะครับบ่มีไฟอยู่หลิ่ม เปิด MP3 ได้พร้อมนะครับ อยากฟังเพลงก็เปิด MP3 เปิดหยังฟังได้คือกัน นะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อ0815747015นะครับ5,200 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับรวมขารวมอย่าง 5,200 บาทบ่เอาขาก็ได้ครับ 4,900 บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาครับ add ไลน์เบอร์เดียวกันครับ0815747015ครับผมขอบคุณครับ